สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำ Progress Bar อีกแล้วนะครับ Progress Bar นะครับมันก็จะเป็นแบบประมาณแบบเหมือนเป็นเส้นที่วิ่งบอกระยะเวลาของคลิปเราหรือเส้นบอกระยะเวลาของอะไรสักอย่างเงี้ยแต่ในคลิปนี้นะครับผมจะทำให้ Progress Bar เนี่ยมันเป็นเส้นวิ่งเหมือนกับแบบบอกระยะเวลาของคลิปเรานะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ครับที่มันจะวิ่งวิ่งอยู่ตามมุมเนี่ยครับอ่าก็จะประมาณนี้เลยครับเราจะทำให้มันวิ่งออกจากมุมทั้งสองฝั่งครับเราวิ่งให้มันบรรจบกันครับโดยทั้งหมดเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับจะทำไงไปลองดูกันเลยครับ ก็สำหรับวิธีการทำในคลิปนี้นะครับมีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่าเราสามารถทำเส้นวิ่งวิ่งเนี่ยรอบกรอบคลิปของเราอย่างเงี้ยเราจะทำได้ไหมในโปรแกรม Premiere Pro นะครับจริงๆถ้าเกิดจะเอาแบบง่ายๆเลยนะครับในโปรแกรม After Effects เนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือหรือมีฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ยให้พร้อมมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะทำใน Premiere Pro เนี่ยมันก็พอที่จะพอทำได้อยู่นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายแต่มันอาจจะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างเยอะกว่าในโปรแกรม After Effects นะครับก็เดี๋ยวไปลองดูที่โปรแกรม Premiere Pro กันเลยนะครับก็มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับมาถึงให้เพื่อนๆเอาเส้น Playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมแรกคือถ้าเกิดเราจะทำแบบนี้เนี่ยคลิปเพื่อนๆก็คงจะทำตัดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแหละใช่ไหมก็ให้เพื่อนๆมาที่เฟรมแรกของงานที่เราทำนะอย่างของผมเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นเฟรมแรกแล้วนะก็ให้เพื่อนๆครับมาสร้าง color matte ครับคลิกขวาครับแล้วก็ new item ครับแล้วก็เอ่อ color matte นะแล้วก็กดโอเคอยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องการจะทำสีอะไรนะครับแต่ผมจะทำเป็นสีแดงแล้วกันนะผมก็เอามาเลือกสีแดงกดโอเคแล้วก็กดโอเคแล้วก็ลากมาวางที่งานของเราตั้งแต่เฟรมแรกแล้วก็ดึงคุมให้สุดนะแล้วก็กดที่ตัว color matte ครับมาที่ effect นะครับพิมพ์คำว่า crop นะ เราจะใส่ crop มันเข้าไปนะแล้วก็ลากมาใส่นะ พอลากมาใส่เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control นะครับกดคำว่า crop นะแล้วก็มาดึง crop เราไปเลยนะดึง crop อย่างนี้ได้เลยนะเราไม่ต้องไปเลื่อนตรงนี้เลื่อนตรงนี้อาจจะเลื่อนยากนะผมก็เลยมาเลื่อน crop ตรงนี้ได้เลย คือจริงๆเนี่ยเราอาจจะทำให้มันเส้นเล็กๆหน่อยสักประมาณนี้ก็ได้นะแต่เดี๋ยวผมจะทำให้มันใหญ่หน่อยแล้วกันนะเพื่อที่เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆหน่อยนะผมก็อาจจะเอาเส้นใหญ่สักประมาณนี้จริงๆอาจจะสักแค่เออประมาณนี้ก็พอแล้วนะก็สวยงามแล้วแต่ผมจะเอาให้มันใหญ่ประมาณนี้นะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆกดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดครับทำการก๊อปขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับก๊อป Color Matte ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งอย่างนี้กดปุ่ม Alt ค้างแล้วลากไปเลยนะครับพอลากขึ้นไปอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆปิดตามันไปก่อนนะเรายังไม่ใช้งานกับมันเพราะว่าเราลากขึ้นไปไว้แล้วมาที่ตัว Color Matte อันล่างเหมือนเดิมนะก็คืออันที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยแหละให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control ครับเส้น Playhead อยู่ที่เฟรมแรกนะครับให้เพื่อนๆครับมาตรงส่วนของ Effect เรานะมาในส่วนของตัวคำว่า Right นะ Right ก็คือฝั่งขวานะฝั่งขวาเราจะทำการ crop มันนะตอนนี้ค่ามันอยู่ที่ศูนย์เนี่ยศูนย์ก็คือไม่ได้ crop มันนะให้เพื่อนๆกดที่ toggle animation นะกดไปหนึ่งทีปุ๊บมันได้ keyframe ขึ้นมาหนึ่งอันใช่ไหมพอเพื่อนๆได้ keyframe ขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆดึง keyframe นี้เนี่ยไปขวาสุดนะขวาสุดอย่างนี้เลยนะแล้วก็เราเลื่อนตรงเนี้ยให้มันเป็นหนึ่งร้อยนะเนี่ยครับพอเราค่อยๆเลื่อนไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไปใช่ไหมมันก็ค่อยๆ crop นี่ครับอ่าเราเลื่อนมาที่หนึ่งร้อยแล้วเราลอง play ดูก็ได้ครับ นี่ครับ มันก็จะค่อยๆเลื่อนไปใช่ไหมล่ะ อ่า ตามระยะเวลาของคลิปเรา เรามีคลิปเราตัดงานเท่าไหร่เนี่ย เราก็ทำให้ระยะเวลาสุดพอดี อ่า เราก็กลับมาที่เฟรมแรกเหมือนเดิมนะ ให้เพื่อนๆมาเปิดตาตัวที่เราก๊อปขึ้นไป เปิดตาปุ๊บ อ่า พอเปิดตาเสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกดที่ตัวมันใช่ไหม มาตรงส่วนของคำว่า crop นะ อ่า ตรงส่วนคำว่า crop เราเพื่อนๆลากตรงนี้ให้เต็มไปเลย แล้วก็เราจะ crop ขวามือไปทางซ้ายนะ ก็ให้เพื่อนๆมาดึง crop อย่างนี้ อ่า เราอาจจะเอาเส้น playhead เนี่ยออกมาก่อนก็ได้นะ เราจะได้รู้ขนาดของไอตัวเส้นข้างล่างเราเนี่ยว่ามัน crop ขนาดไหน เราก็ crop ให้มันใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยมันหนาไปใช่ไหม เราดูความหนาของเส้นนี้ แล้วเราจะได้ก๊อปให้มันใกล้เคียงกัน อ่า ประมาณนี้ดีไหมอ่ะใกล้เคียงกันไหมผมว่าใกล้เคียงแล้ว พอใกล้เคียงเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมแรกนะ เฟรมแรกอย่างนี้ แล้วตอนนี้เราจะ crop ด้านบนลงล่างใช่ไหม ด้าน top เนี่ย อ่า เราจะ crop ด้านบนลงล่าง ก็ให้เพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยไว้ที่เฟรมแรก ด้าน top เนี่ยเรามาที่ด้าน top นะ อันนี้คือตัวบนแล้วนะ ตัวนี้ ให้เพื่อนๆกด toggle animation ไปหนึ่งที เพื่อสร้าง keyframe พอได้ keyframe เนี่ย keyframe นี้เนี่ยมันเป็น keyframe สุดใช่ไหม เราดึง keyframe ไปขวาสุดอย่างนี้ ไปไว้ที่เฟรมสุดท้าย แล้วเส้น playhead เนี่ยเรายังอยู่เฟรมแรก ให้เพื่อนๆทำการ crop มันลงไปหนึ่งร้อยไปเลย อ่า เนี่ยครับ แค่นี้กด play ได้เลย ปึ๊บ งอ มันก็จะ play ของมันไปยันสุดนะ อ่า ที่คลิปมันกระตุกเนี่ย ภาพเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจกับภาพด้านหลังของผมนะ ภาพทะเลเนี่ยไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าผมก๊อปวิดีโอออกมาเป็นสี่คลิปนั่นเองนะ ผมไม่ได้มีคลิปอื่นๆ มันก็เลยกระตุกอย่างเงี้ยแหละ แต่เราดูแค่ไอตัวเส้นแดงๆที่มันวิ่งแล้วกันนะ อ่า นี่มันมันก็วิ่งไปยันสุดคลิปของเราแค่นี้เอง มันก็สุด อ่า พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม แต่เราไม่ต้องไปสร้างใหม่นะ ให้เพื่อนๆลากคลุมทั้งสองตัวนี้ครับ คลิกขวาครับ แล้วก็เนสมันไป แล้วก็เราก็พิมพ์ชื่ออะไรไปก็ได้ อ่ะ พอเราทำการเนสเสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกดที่ตัวเนสของเราเนี่ย กดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ด ปุ่ม Alt อ่ะ กดค้างไว้นะ แล้วก็ดึงขึ้นมาอีกตัวหนึ่งอย่างนี้ ให้มันเท่ากันนะ แล้วก็พอเราได้สองตัวเสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆมาที่ Effect นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า flip นะ F L I P อ่ะ พอเราพิมพ์ไปแล้วเนี่ย มันก็จะมี flip ทั้งสองตัวนี้ใช่ไหมอ่า ให้เพื่อนๆลากทั้งสองตัวนี้เนี่ยมาใส่ไปเลยนะ สองตัวเลยนะ ลากมาใส่ตัวนี้ ลากมาใส่ตัวบนอย่างเดียวนะ ลากมาใส่ตัวบนอย่างนี้ แต่เราใส่เอฟเฟกต์ทั้งสองตัวนะ เอฟเฟกต์นี้ด้วย อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ เอาเส้น playhead มาไว้ที่เฟรมแรก ลอง play ดู นี่ครับ สองมุมแล้วนะ วิ่งเข้าหาบรรจบกัน อ่า ไม่ยากใช่ไหม ไม่ยาก ก็จริงๆหลายๆเพจหรืออาจจะฝรั่งหรืออาจจะเพจอะไรเนี่ยแหละผมเคยเห็นอยู่นะที่เขาทำอย่างเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนๆส่งเพจพวกนั้นอะมาให้ผมดูนะว่าอยากจะทำลูกเล่นประมาณนี้เนี่ยว่าจะทำยังไงก็จะทำประมาณนี้นั่นเองนะ จริงๆก็ไม่ยากนะ แค่นี้เองง่ายๆก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมมีของมาแนะนำสำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วหรือคนที่กำลังอยากจะมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับตอนนี้ผมมีไฟล์เทมเพลตต่างๆขายอยู่หลายรูปแบบนะครับหลักๆอยากจะแนะนำไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์นะครับไฟล์เทมเพลตข้อความแบบนี้ครับจะทำให้ข้อความในคลิปของเพื่อนๆเนี่ยสวยงามมากๆนะครับซึ่งวิธีการใช้งานครับง่ายมากๆครับเพียงแค่เพื่อนๆลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเรานะครับแล้วกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตที่เราลากลงมาครับแก้ไขข้อความของเรานะครับแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถมีข้อความสวยๆใช้งานกันแล้วนะครับหรือไม่เพื่อนๆอาจจะอยากแก้รูปแบบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นฟอนต์นะครับหรือจะเป็นรูปแบบต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถแก้ไขรูปแบบทั้งหมดได้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็รูปแบบไฟล์เทมเพลตต่างๆนะครับมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับหรืออาจจะเป็นแบบนี้นะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดและตัวอย่างทั้งหมดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับที่คลิปแนะนำนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรืออยากแนะนำติชมอยากให้ทำคลิปอะไรสอนอยากให้สอนอะไรนะครับคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ